ได้
จะถามรีบเดินเดินไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะออก เดี๋ยวท่านจะขึ้นข้างบน อุ้ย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  พูดดัง ๆ ครับ
หู ของ สักบ่อเสียง ใช้นะ ไข มีหูของหู แล้วก็ใช้เหรียญเหรียญค้าขายได้ ขยับก็ขยับ
ค่อยๆเดินได้อยู่
กระกระดาษอินเดีย
จะทำอะไร
ไม่รู้ค่ะค่ะว่าจะเก็บ
ไม่รู้
ที่เขียนใส่กระดาษไว้แล้ว สี่แผ่น
หนึ่ง
หนึ่ง
มา วางจานระวางเลย
อากงครับขอชิมเกียร์หนึ่งอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ในหลอดตรงนี้แล้วพกติดตัวได้ไหม
แล้วแต่จะ
แต่เลย
อันเนี้ยชอบใส่กระดกก็ได้แต่ที่เขาจะอ้วน
มันต้องใหญ่แน่เลย
ใจครับ
ไม่งั้นใส่ในกระเป๋าตังค์
ใจครับ
แล้วแต่เฮียค่ะเฮีย ยังไงก็พับทิ้ง
พับใส่กระเป๋า
ระวังระวังเป็นแก
ของมาของมา
เชิญเชิญเชิญเติมพลังเติมพลัง
มามาเลยครับ เชิญเลยครับพี่สนใจครับ
เติมพลังเติม
เชิญเลยครับ
เติม
พลัง
เติมเครื่องมือสื่อสาร
ตี ตีเสริม
ผมเรียกเครื่องมือสื่อสารนะครับอาจารย์
เขาเรียกอะไรเครื่องมือสื่อสาร
เครื่องมือสื่อสาร
ช่วงนี้สัญญาณไม่ค่อยดี
สัญญาณเลยต้องจูนสัญญาณใหม่
สัญญาณไม่ค่อยดี
สัญญาณใหม่ก่อน
ตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดี
เป็นเหมือนเพจลิงก์อ่ะส่งข้อความ
นี่เหมือนจริงแล้วนะ
มีไหมมีไหมเร็วเร็วอ่า
ชิมยังชิมยัง
จูนสัญญาณเรียบร้อย
จูนแล้วใช่ไหม
จูนแล้ว
เอา
โมเจ็กครับ
เอาเลย
เจ็ก
หนึ่งเดียวอันหนึ่ง
หนึ่งเดียว
เดี๋ยวอันไหนหัว อะไรอะไร
หนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนนี่
พอ หมดแล้ว จิวมีอะไรถามอาจารย์ไหม
เชิญสะเดาะเคราะห์
ไม่มี
เอาใครทำอะไรวะอู้หกหมด ไอ้ยะงานเข้าเลยจูซาหกหมด
จิวมีอะไรถามให้อาจารย์มีอะไรชี้แนะไหม ไม่มี
วันนี้ก็งานหล่อก็ประสบความสำเร็จ ราบรื่นทุกอย่าง
โอ้
สังขารเนาะ เรื่องถึงเรื่องนะ วันนี้เข้าโรงพยาบาลสองคนแล้วเนี่ย ลงแค่สังขารหรือว่าลงอะไร
ใช่สังขาร
ให้ไปพักก่อน ให้ไปพักให้ไปพัก
เขาเขาเขา
เขา อ่อนแอ
อ่อนแอเขาอ่อนแอคนเราไม่อ่อนแอ
เขาไม่ถึงมนุษย์
เรา ซาซากิน
แข็งแรงแข็งแรง
ยืดเลยฮะตรงยืด ยืด เช้ายังคือเจ้าอ่ะคงเกียรติเกียรติของเจ้าคือที่งงที่เรา งงกงลี่
จะได้คือ
ขอ
เพราะว่ามันยาว
ของกิน ได้ไหม
ได้ครับ
อยากกิน น้ำ ข้าว
อ้าว
ตะ คาคาต้นน้ำข้าวคาต้น น้ำจมูกข้าว น้ำ
น้ำนมข้าวค่ะน้ำนมข้าว
อ๋อน้ำนมข้าว
ต้ม ร้อน มาให้สามแก้ว
น้ำจมูกข้าว
แล้วจะ ขออะไรก็ขอ
แล้วอากงครับที่เขาทำเป็นสำเร็จรูปก็ได้
อุ่นร้อนเหรอ
ร้อนเฮียก็ไปต้มเป็นร้อน
ก็เดี๋ยวไปต้มร้อนๆมา
ครับ แค่นั้นแหละครับเฮีย
ร้อนๆหน่อย
เฮียจะไปตำข้าว
ไม่ร้อนไม่เอาเอาร้อนๆเอาร้อน
เฮียจะไปตำข้าวเอา
เอาข้าว ทำทำทำเองทุกวิธี
เสียงอเล็กให้โม่หอยหังมาช่วย น้องพิมพ์
ไอ้ ของกันเลย นี่ครับนี่
จูซ่าครับเฮีย
น้ำนม น้ำนมข้าว
ในเซเว่นมีครับเฮีย
ในเซเว่น
ของนะผู้บุญก็มีครับ
มีมีมีรุ่นโต
มีนะ
ไม่มีขายอ่ะ
ที่พระอาจารย์นัทหรือเปล่า ที่พระอาจารย์นัทมีคนไทยไหม
มีไอ้
คนนั้น
ที่
คนไหนที่พระอาจารย์นัทอิงเขา
ที่ที่มาทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อาชีพเหรอ
อ๋อ
หอแรกอย่างเจ็ด
อ๋อ
พี่นึกออกแล้วยัง
เนี่ยนะพี่นั่งเก้าอี้น่ะมาเนี่ย
สามสาม
สามคน
สามคน
สา
ซ้าย
อ่ะพี่มา
สาม
สามอิน
สามซาอิง
พี่เชิญครับ
เก้าอี้มาพี่นั่งพื้นยาก
เก้าอี้
เก้าอี้นั่ง อ๋อมีที่ตรงบอกนั่งฟรีด้วย
คิดว่า
อาชีพที่คิดว่า
จะทำอะไรพี่
มีอะไรบ้างที่ที่คิดไว้
เอ่อที่มองมองอยากทำเลี่ยมพระครับ ซื้อเครื่องเลเซอร์สักแล้วก็ทำ
เตรียมกรอบพระแบบนี้ครับพลาสติก
เรียบแบบเนี้ยครับพลาสติก
ครับ
เลี่ยมพลาสติก
นี่กี่ นี่ นี่เท่าไหร่ครับเป็นนี่เท่าไหร่
รวมรวม
ครับ โดยประมาณสิ
หลัก
จะพอไหมครับที่ถ้าเรียนบอกว่า
ไม่พอ ทำอย่างอื่น
ต้องไปดูตกอะไรนะครับ
ปีปีเกิดปีอะไรครับ
มาลงครับ
เมีย
มาลงครับ คูณสองนี่ครับชม
ตกก็ ดิ่ง ใคร ผู้ใครผู้ใครพูด เก่งกว่ากัน
ครับ เกือบสิบล้าน
ขาย
ชอบ ชอบเป็น นายหน้าที่ดินไหมชอบไหมครับนายหน้าไปเจรจาขายเป็นเป็นนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขาย
ก็ไม่ไม่แน่ใจครับ
เมีย
น่าจะนั่นขาแล้วก็จะคล่อง
เจรจาได้ไหม
ครับจะคล่อง
ถ้าจะ ทำ จริง มา บอก นะ
ครับ
ที่เป็นนายหน้าครับ
จบ
ถ้าทำนายหน้าให้มาบอกท่านอีกรอบนึงมาจุดธูปบอกได้ครับอาจารย์ ต้องมาคุยกี
มาไปปรึกษาปรึกษาแฟน
ต้องมาคุยกีบอกท่านไปไปคุยกับแฟนก่อน
ครับว่าเป็น
วันหลังก็ได้
เรียกขึ้นมาพี่เรียกแกขึ้นมาแกเดิน
นายหน้า
ไม่ต้อง
ลงบันไดยาก
ไม่ ไปคุย
เอาวันหลัง
เอาหลัง
ผมแนะให้
ค่อยไปคุยกัน ทางครูก๊อฟก็
ไปคนที่สอง
ครูก๊อฟเชี่ยวชาญแล้ว <laughs> มีอะไรไหม
โอเค กี่คนนะ
ค่ะ
ไม่มีมีคนเดียว
มีแค่นี้มีคนเดียว
ครับมีคนเดียว
โอเคเมื่อกี้ให้ท่านให้ทราบสาม
อีกอีกอีกคนหนึ่งวันสุดท้าย
อืม
อ่า
เฮีย
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
อีอีเฮียเก้าอี้ไหมครับ
เฮียนะ
อืม
ได้ลงเก้าอี้เลย
นั่งครับ
นั่งเลยค่ะ
ชื่อเชียง
ไป ไหนนะนะ ปลอด
ปลายเดือน
ปลายเดือนปลายเดือนไปไหนครับ
อ๋อไปหางโจว
หางโจว
ลั่วฉีซาน
ปลายปี
ปลายปี
ไปปลายปีอ่าปลายไม่ใช่อ๋อปลายปีไปเจียงก้าง
ไปฮ่องกง
ต้นปี
ต้นปีไปไหนต่อ
ต้นปีไปเจียจิว น่าจะใช่มั้ง
ขยับขยับไปอีกต้น
เนี่ย ก็น่าจะ
เม
ไปเชียง
ไป
เมษาเชงเม้งเนี่ย
มิงไหม เชียงมิงเซียโจ้
ใช่ค่ะสัวเถา
ไม่รู้จะไปเซ็งชัวชัว
ไปซีอานด้วย
ไปสัวเถา
ซีอานอีก
อ่าซีอาน
เชงเม้งอีก
บินทุกเดือนค่ะ
ท่องเที่ยว
เฮีย
เยี่ยม
เอาเธอเฮียยังแข็งแรงอยู่ไปได้
วัยรุ่นอยู่
ต่อมอเขาจะมองหน้านะมาทุกเดือน
เอาให้เอาให้ได้เครดิตเขาเลยอ่ะ
ฮ่า
จี้ฮุก
จี้ฮุกบอกว่า เอ็ง จะไป
ขโมย
ขโมย
น้ำ
น้ำรึ
โอ้ยยังพอเรียก
<laughs>
วางแผนไว้เฉย
อากง
ไปนอนเตียงนะ
ไปนอนเตียง
ๆวางแผน
นอนเตียง
ด้วย
ไว้
เยี่ยม
โอ้
เฉย
เยี่ยม
ไปนอนได้ยังไงจะไปนอนข้างๆได้อยู่
จริงหรือ
หรือ
จริงๆอากงอากง
ฮะ
อากงขี้โกงหยอก
อากงหยอก
ๆอากงหยอก
เล่น เออสมมุติว่าอากงอยู่เนี่ยแล้วผมไปนอนข้างๆพื้นเนี่ยยังยังยัง
ไม่ต้องไปข้ามเข้าไปนอนข้างใน
ต้องกระโดดข้าม
โอ้
เออ
ยาก
ฮะ
ฮ่า
ไม่ แน่
อ่า
เผื่อเขาเปิดให้เฮีย
ฮ่า
เผื่อเขาเปิด
เออ
เผื่อเผื่อ
ให้
ถ้าถ้าน้ำเขาให้พวกหนูตักนะหนูก็จะตัก <laughs> ถ้าเขาเปิด
ฮ่า
อ่า
ฝาให้
เขาให้จริงหรือเปล่าไม่รู้เลย
ฮ่าเขาให้ฮ่า
ฮ่า
ไป เชงเม้ง ไหมปี หน้าไปเชงเม้งครับปีหน้า
ก็ ก็ก็ไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วอากงก็
ปีหน้าไปไหมครับท่านถาม
ปีหน้าถ้ามีโอกาสก็จะไป
อากงให้ไปไหม
อาอากงให้ไปหรือเปล่าเนี่ย
วันไหน
ผมยังไม่รู้เลยครับอากง
ล่ะ เออ รู้แล้วมาบอก
ครับเพราะหลายปีก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะติดธุระติดโควิดติด ติดหลายเรื่อง
สุสาน ที่ไหน
เอ่อหงซัว
ที่ไหน
ชลบุรีบ้านบึงหงซัว
ชลบุรี ไม่ไป ชนไม่ใช่
เออโซนเหรอ
ซน ซาน
ซันโถ
ซานโถ
อ๋อ
ไป เฉย
ก็ต้องไปหลายที่ไง ไปไป
อ่า
สุสานอากงเซียโจ้
ขำ
เนี่ยเขายังจะชวนไปอีกสุสาน ไม่รู้จะถ้าถ้ามันเตี้ยๆมันเดินได้ถ้าขึ้นต้องต้อง
ไปที่ตัวยีแปะค่ะพระอาจารย์
อ๋อจะอ๋อใช่แต่นี่ว่าจะไปตัวอีแปะปีไหนยังไม่รู้เลยครับอากง
โปรแกรมหน้าค่ะ
ปีนู้น
วัด ข้า ไม่ต้องไปนะ ทั้งหมด
เอาวันนั้นอากง
รำคาญ
อากงบอกว่า ไม่วันนั้นอากงบอกว่าถ้าเพ่ย
เปลี่ยน
เปลี่ยนใจ
อากงบอกเพ่ยเพ่ยโตแล้วให้เพ่ยเพ่ยพาเพ่ยเพ่ยไปไปหาอากง
เออ
อีกหลายปี
พวกนี้ ไป แล้ว วุ่น
แก๊งป่วนเหรอ
ออกจะสนุกสนาน
วุ่นวายวุ่นวาย
หนูว่าขนมเยอะมากเลย
พระพยุไร แปดสิบแปด องค์
อง
คุ้มครองนะ สาธุ
รู้
เพิ่มบาท
คือว่า
คุ้มครองอยู่นะคะ
ไปเราไปต่อคิวเอาขนม
คุ้มครองอยู่นะคะ
ต่อคิวขนม ขนมอร่อย
เอาใส่เยอะๆค่ะ
เอาใส่
เราจะต่อแถวเอา
ครับ
เชิญครับ
สาธุสาธุ
มา
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
เชิญก่อนเลยค่ะไป
มานิ่งเลยเอาเลย
ตัวเล็กมา มาให้อากงอวยพรพิเศษหน่อยตัวเล็ก
มันเหมือน มดกัด
มาฝั่งนี้ต่อแถว
ไปพอแล้ว
จะเอาอีกจะเอาอีก อากงมีอะไรชี้แนะน้องบ้างไหมครับ เก่งมากเลยนะครับ
มดกัดแล้ว
แล้วก็พับแล้วก็ไปเลี่ยม
ดี
ดี
แล้ว
ท่านท่านเลี่ยมกรอบ
แล้ว
ให้
แล้วก็ใส่กระเป๋า
ให้เค็มครับให้เค็ม เหมือน เกลือ จน โตนะ
ดีแล้วให้เค็มเหมือนเกลือจนโตนะรักษาความ
รักษาความดี
รักษาความ
ดีจน
ไปเชิญ
ดี
โต
ครับ
อืม
ใส่กระเป๋า
เดี๋ยว คือ
อยู่ที่ใจเราจะรู้เลยเพราะว่าเป็น
อ่ะ ให้มาเถอะ
ขนมค่ะให้พับไปเลี่ยมที่สติ
ขอ
ขอ
จะดีกว่า
ขอ
ท่านขอ
ไปไป
อากงขอ
ได้ไหมครับ
ไปซีน
ไอ
ไม่ไม่คงคงไม่ได้ซี
้
วางเลยครับ
หรอกต้องต้อง อาจจะทำเป็นกลมๆเลย กลมๆมันก็จะหลอดหลอดใหญ่เลย นี้ สามหัวเนี่ย
ไม่
สามพันเลยเนี่ย
เอาละ พระ ไม่ ต้อง ใช้ ใช้เงิน เชิญครับ อ่ะคุณดินต่อเลย
น้ำข้าว
น้ำน้ำจมูกข้าว
เป็น น้ำ
แล้วก็ซื้อซื้อใจ
อ่ะ เชิญ
ที่เราไปต้มต้มให้ละเอียด
เอาพลังนะครับ
ไม่มีเลย รู้ว่าโคว่าอะไร
มีลูกอมอีกไหม
ซี
เชิญครับ
มี
มาครับ
นี่นี่นี่นั่นนั่นข้างบนข้างบนนั่นแหละ
สกัดดาวรุ่งเลย
แกะแกะเลย หมดเลย อืม
มีเรื่องราวกัน
ก็ มามา
ของ
กูได้พิเศษเลยเหรอ คนหวานหวานพิเศษเลยสองอัน อ่านหน่อยดังๆ
ของอร่อย โอ้ของอร่อยแล้วไม่มีใครใครเอาไปกินแล้ว กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
เอาเอาไป
มีเงื่อนงำ
อุตส่าห์อุตส่าห์ให้เบาๆเลย
ไม่เบาละให้แล้ว
โอ้โหพี่โก้
นมนมนี่ ตุ๊บตับก่อนนะ
หมดแล้วคนก็หมดแล้ว
เฮีย
มาสิริสิริมา
เอาอ่านให้ฟังหน่อย
อ้วนเอ้ย
ได้หมดยังอันนี้
เอาไม่ใช่เอาไปอบอีก อีกดีกว่ามั้ง
แล้วคุณค่าโคบอลก็ได้ อันนี้ทำอะไร
โผล่ให้คณะเก่งจูแล้วก็ลูกศิษย์ข้าง เขาแล้วแล้วแล้วแต่งอเล็กได้
ลองครับลอง
เอา ยิงเกียร์ ที่ไหนว่า
โมอิงห้อง หนึ่งเจ็กอิง
หนึ่ง
เอากลับไปคุณผม คุณเอาไป
ดื่มแล้วจะดื่มไม่ได้ขอพอ
ขนม
อาจารย์การเรียนให้ อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้โกรธเลย โกรธแล้วนะ โกรธอะไร
ยังยังไม่หมดยังไม่พอ
จะซื้อที่มาอยู่เมืองแล้วนะครับอาจารย์
จองเป็นคนไข้คนแรกแล้วค่ะ
จองห้องแล้วเหรอ
แกพูดเองว่าแกจองเป็นคนไข้แล้ว
ชนะเลิศ
นะ ไปครับเชิญครับเนี่ย
ครับ
หมดแล้วเนาะหมดแล้วนะครับ
ขอบคุณบริบูรณ์ครับ
หมดแล้วนะหมดแล้วอาจารย์ พิมพ์
ครับผม
อย่าลืม
น้ำนมข้าว ใช่ไหมตรงน้ำนมข้าว
ร้อน
ร้อนไปไปซื้อวีฟิตน่าจะเป็นวีฟิต
ร้อนนะ
ใช่ครับใช่เฮีย
แล้วไอ้ตรงไอ้หล่อครึ่งใหม่หรือว่าทำมายังไงก็ได้
ใจ
ใจ เดี๋ยวเอาก่อนเอาวีฟิต
อยากให้ กินยังไง ก็ จัดมา
ครับผม ใช่เอาเอาบีฟิตไปก่อนเดี๋ยวจะ
ขอนะ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวออก
จะให้
ให้
เดี๋ยวออกจากเนี่ย
เงิน
เงิน
แล้วเดี๋ยว
พอ
เงินพอพอแล้ว อย่า ขอเรื่องเงินอย่าขอ
ขอตรงยังอยากอยากได้ตังค์อีก
เอาสุขภาพก่อนเฮียเฮียหาได้อยู่เงินอ่ะแต่สุขภาพเฮียหาไม่ได้แล้วเนี่ย
ขอ พระอาจารย์กลับแล้วนะครับ กลับ
กับ
สู่ฟ้า
สาธุ
ขอ